สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะใช้ไพ่แสงสุขนะคะ เพื่อมาเปิดอ่านนะคะ เช็คนะคะ ในเรื่องราวชีวิตในทุกๆด้านของชาวราศีสิงห์ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ อาจารย์ก็จะใช้ช่วงเวลาตามหลักสากลนะ และอาจารย์ก็จะเป็นตัวแทนนะคะ ให้ชาวราศีสิงห์ในการเลือกไพ่เพื่อทำนายดวงชะตานะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เรามาเริ่มที่การงานกันก่อนเลยนะคะ ในด้านของการงานเนี่ยสำหรับพนักงานบริษัททั่วไปนะคะ การทำงานในช่วงนี้นะคะ อาจารย์มองว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยค่ะ มักจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนคุณ หรือใครที่รอข่าวดีอยู่ในช่วงนี้ก็จะได้รับข่าวดีเข้ามา อาจจะได้เจอได้ทำงานที่ดีหรือว่าเจอเรื่องดีๆ คนดีๆนะคะ ให้คุณเนี่ยรู้สึกดีมีความสุขกับการทำงานของคุณในช่วงนี้ก็อาจทำให้คุณเนี่ยต้องการใครสักคนเนาะเพื่อมาปรึกษาพูดคุยหรือว่า คุณเองก็ได้ที่อาจจะต้องคอยเป็นคนเนี่ยแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษานะคะ ให้กับคนนะคะใกล้ตัวนะคะ หรือว่าให้กับทีมงานหรือกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ในที่ทำงานในช่วงนี้เนาะแนะนำว่าการทำงานเนี่ยในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องใช้ความรักค่ะ แล้วก็ความใส่ใจนะคะ ให้กับการทำงานของตัวเองให้มากๆนะคะ รวมถึงการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ที่จะเปิดใจนะคะ ให้กับคนใกล้ชิดนะในที่ทำงาน ในการเข้าหาอย่างเปิดเผยนะคะ แล้วก็จริงใจ ก็จะทำให้การทำงานของคุณเนี่ยในช่วงนี้ดำเนินไปได้ด้วยดียิ่งขึ้นค่ะและอาจารย์ก็รู้สึกว่าในเดือนนี้ความน่ารักของคุณหรือว่าการที่คุณมีจิตใจที่ดีนะคะ มีความจริงใจนะคะ เปิดใจให้กับทุกคนที่เข้ามานะคะ จะทำให้คุณเนี่ย มีการติดต่อหรือการดีลงานเนี่ยค่อนข้างไปได้ดีอย่างราบรื่นนะคะ โดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามเนาะ และอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากให้ระวังเนี่ยก็คือในด้านของพยายามปิดกั้นตัวเอง หรือว่าการไม่เปิดใจให้กับคนที่เข้ามานะคะ อันตรงนี้ก็จะอาจจะส่งผลทำให้การทำงานของคุณเนี่ยเกิดปัญหา เข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามมีมนุษยสัมพันธ์เยอะๆนะคะ แล้วก็ friendly กับคนรอบตัว แล้วก็เอาใจใส่นะคะ ดูแลหน้าที่นะคะ ที่เราต้องรับผิดชอบในการทำงานของเราเนี่ยให้ดีนะคะ อย่างเต็มที่ตั้งใจกับมันมากๆ เท่านี้การทำงานของคุณในเดือนนี้ก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีแล้ว ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจเนี่ยดูจะไปได้ดีนะ มีลูกค้าเข้ามาติดต่อใช้บริการมากขึ้น ธุรกิจมีการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดี ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าได้เห็นเงินเข้ามาที่มากขึ้น หรือว่ามีเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาให้คุณเนี่ยเห็นชัดเจนขึ้นแต่อาจจะต้องใช้เทคนิคนะคะ ลูกเล่นในการเจรจาพอสมควรเลย เพื่อดึงดูดใจลูกค้านะคะ ซึ่งก็ต้องระวังด้วยที่จะต้องมีความเอ่อรอบคอบนะคะ ในการตรวจสอบตรวจเช็ค เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ ในการทำธุรกิจ ช่วงนี้พวกวิชาชีพเยอะนะคะ ก็ต้องระวังด้วย ที่อาจจะโดนเอาเปรียบหรือว่าถูกหลอกถูกโกงได้ อย่างเช่นสลิปอย่างเงี้ยที่เขาถ่ายมาแล้วว่าเขาโอนเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสลิปปลอม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องตรวจเช็คให้ดีในทุกๆเรื่องนะ เป็นเดือนที่คุณเนี่ยอาจจะต้องมองหาช่องทางนะคะ การบริการเพิ่มเติมเข้ามาด้วย เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับการบริการที่สะดวกสบายมากขึ้น และรู้สึกถึงความปลอดภัยมากที่สุดในการซื้อขาย ก็จะช่วยให้ธุรกิจของคุณในเดือนนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดียิ่งขึ้นนะคะ และส่วนในด้านของการเงินนะคะ ยังเป็นเดือนที่ไม่ดี ซึ่งยังต้องเอาใจใส่ให้มาก เพราะจะมีปัญหาเข้ามาเนี่ยทำให้การเงินของคุณเนี่ยติดขัด ดูจะมีปัญหานะคะ เข้ามาทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเสียเงินเสียทอง เพื่อไปจัดการแก้ไขปัญหา ให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้น แต่ดูคุณก็จะไม่ได้สนใจกับปัญหาที่เข้ามานะคะ หรือว่าปัญหาที่มันมีอยู่ในช่วงนี้สักเท่าไหร่นักที่จะเข้าไปจัดการแก้ไขมันอย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังว่าการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพิ่มเข้ามามากขึ้น หากคุณไม่ระมัดระวังที่จะดูแลจัดการแก้ไขปัญหาการเงินที่มีอยู่ให้ดี หรือปัญหาการเงินที่มันกำลังคาราคาซังอยู่ในช่วงนี้อย่างจริงจังนะคะ แนะนำว่าการดูแลเอาใจใส่การเงินให้ดีนะคะ ที่จะใช้จ่ายอย่างระมัดระวังให้มากๆเป็นพิเศษ พยายามที่จะอยู่นิ่งๆเพื่อลดการใช้จ่ายให้มากที่สุด และหลีกเลี่ยงที่จะไม่สร้างภาระหรือหนี้สินเพิ่มเข้ามาในช่วงนี้ ก็จะทำให้การเงินในเดือนนี้ของคุณดีขึ้น โอกาสที่การเงินจะเกิดปัญหาก็จะไม่มีนะคะ ต่อมานะคะ ความรักของคนโสด ดูช่วงนี้เนี่ยคุณก็อยากจะมีใครสักคนเข้ามาอยู่แหละ อาจจะไม่ต้องเป็นคนดีมากก็ได้สำหรับคุณเนาะ ขอแค่เข้ากับคุณได้ ไปกันได้ พูดจากันรู้เรื่อง แล้วก็ไม่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดหรือว่าเสียใจอีก แล้วก็มีแววว่าในเดือนนี้คุณเนี่ยมีโอกาสนะที่จะเจอคนในแบบที่คุณต้องการ ซึ่งอาจจะเจอจากการเริ่มต้นนะคะของการพูดคุยเป็นที่ปรึกษากันก่อนเนาะ แล้วมันจะค่อยๆพัฒนานะคะ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ เกินคำว่าที่ปรึกษาหรือเกินคำว่าเพื่อนหรือเกินคำว่ารู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองลองไปสังเกตดูเอานะคะในช่วงนี้ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือว่ามีแฟนแล้ว หรือว่าสถานะที่มันชัดเจน ช่วงนี้เนี่ยอาจจะดูห่างๆกันคิดถึงกันหรือโหยหากัน จนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับความรักของคุณในช่วงนี้ เพราะว่าต้องคอยมองคอยแบกรับความรู้สึกของอีกฝ่ายอยู่ฝ่ายเดียว จนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยนะคะ เหมือนแบบต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคิดมาก ทำจิตใจให้สบาย พาตัวเองไปเที่ยวหรือไปหาอะไรทำเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ของตัวเองนะคะ หรืออาจจะพากันไปทำกิจกรรมนะคะ สร้างความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้น แล้วสถานการณ์นะคะ มันก็จะดีขึ้นค่ะ ในเดือนนี้นะคะ อาจารย์แนะนำว่าการประคับประคองความรักของคุณเนี่ยให้ดี ด้วยการดูแลเอาใจใส่กันให้มากๆ ด้วยความรักนะคะ แล้วก็ความห่วงใยที่จะมีให้กันแล้วก็ให้คนรัก แก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะคะ มีอะไรก็พูดคุยปรับความเข้าใจกัน หรือว่าคุณอาจจะมองหาใครสักคนก็ได้นะคะ เข้ามาปรึกษาเพื่อขอเอ่อคำแนะนำก็จะทำให้ความรักของคุณในช่วงนี้ดีขึ้นได้ และคุณก็จะมีความสุขกับความรักในช่วงนี้ได้นะ และส่วนในด้านของสุขภาพนะคะ โดยรวมนะ อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยแข็งแรงดีไม่มีอะไรให้น่ากังวลหรือว่าน่าห่วงนะคะ หรือว่าหากใครที่เจ็บป่วยในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่อาการจะดีขึ้น หรือว่ามีแนวโน้มว่าจะหายนะคะ